ไปดูสถานการณ์โควิด -19 ในบราซิลนะคะ เรารายงานกันไปว่าจำนวนผู้เสียชีวิตเนี่ยพุ่งทะลุเกิน 50,000 รายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลายๆ คนตั้งคำถามถึงการบริหารของประธานาธิบดีชาอีโบโซนาโรนะคะ ก่อนหน้านี้เขาบอกว่าโควิด -19 เป็นเพียงเชื้อไข้หวัดเล็กน้อยเท่านั้น
อืม
แล้วก็ไม่ยอมสวมใส่หน้ากากอนามัยด้วยนะคะ
อืม
ล่าสุดค่ะคุณผู้ชมคะศาลบราซิลมีคำสั่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วว่าประธานาธิบดีต้องสวมใส่หน้ากากอนามัย เวลาที่อยู่ในที่สาธารณะและถ้าเขาฝ่าฝืนจะต้องถูกปรับไม่ต่างกับประชาชนคนอื่นๆนะคะ โดยผู้พิพากษาเรนาโต โบเรลีแห่งศาลรัฐบาลกลางบราซิล มีคำสั่งให้ประธานาธิบดีชาอีโบโซนาโรของบราซิลต้องใส่หน้ากากอนามัย เมื่ออยู่ในที่สาธารณะในกรุงบราซิเลีย เมืองหลวงของบราซิล รวมไปถึงพื้นที่อื่นๆ ที่เป็นของรัฐบาลกลางบราซิล ที่อยู่โดยรอบเมืองหลวงด้วยนะคะคำสั่งของศาลนี้ก็หมายความว่าประธานาธิบดีโบโซนาโรจะไม่ได้รับการยกเว้น และต้องปฏิบัติตามกฎการใส่หน้ากากอนามัย รวมไปถึงเจ้าหน้าที่ของรัฐบาลกลางบราซิลทุกคนด้วยค่ะ และหากว่าฝ่าฝืนก็จะต้องได้รับโทษปรับเป็นเงิน 2,000 เรียลบราซิลต่อวัน หรือว่าประมาณ 12,000 บาท เช่นเดียวกันกับประชาชนทั่วไปนะคะ ถ้าย้อนไปดูก่อนหน้านี้ประธานาธิบดีไม่เคยให้ความสำคัญกับโควิด -19 มาตั้งแต่ต้น เขาเคยบอกเลยค่ะว่าโควิด -19 เป็นเพียงเชื้อหวัดเล็กๆ ตัวหนึ่งเท่านั้น นับตั้งแต่โควิดเริ่มระบาดในบราซิลเมื่อหลายเดือนก่อน นอกจากนี้เขายังไม่เคยเห็นด้วยที่แต่ละรัฐของบราซิล ต่างออกมาตรการล็อกดาวน์และบังคับให้สวมหน้ากากอนามัย และล่าสุดเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานี่เองนะคะประธานาธิบดีโบโซนาโรก็ยังเรียกร้องอีกครั้ง ให้แต่ละรัฐของบราซิลผ่อนคลายมาตรการล็อกดาวน์และอนุญาตให้ร้านค้าและธุรกิจเปิดทำการได้ แต่อย่างไรก็ตามค่ะสถานการณ์ในบราซิลตอนนี้ไม่ลดระดับความรุนแรงลงเลยนะคะ โดยตอนนี้บราซิลกลายเป็นประเทศที่มีทั้งยอดผู้เสียชีวิต และผู้ติดเชื้อโควิด -19 สูงสุดเป็นอันดับ 2 ของโลกรองจากสหรัฐจำนวนล่าสุดนั้นยอดผู้เสียชีวิตมากกว่า 51,000 คน ติดเชื้อสะสมเกือบ 1,150,000 คนแล้วค่ะ